วาระที่สองเลยด้านแหล่งน้ำให้ทางท่านชลประทานพูดในภาพ รวมเลยว่า มีปัญหาข้อขัดข้องแล้วจะดำเนินการอะไรต่อยังไงเชิญเชิญนะ
เขื่อนน้ำเชิญที่ชุมแพเนี่ยนะครับใช้เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปีและใช้เป็นการเพื่อการเกษตร สองหมื่น ไร่เนี่ย ได้จริงหรือเปล่า สองหมื่น ไร่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง นะครับแล้วคราวนี้ถ้าหากว่าปัจจุบันรองรับไม่ได้ สองหมื่น ไร่เนี่ยก็ถามว่า จะต้องปรับปรุงเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณไหมเพราะกปลบอกว่าในส่วนตรงนี้ทางหน่วยเนี่ยจะต้องคิดขึ้นไปด้วยว่าถ้าเกิดว่าปรับปรุงเพื่อให้ได้ผลตามตามโครงการพระราชดำริจริงๆที่ว่า สองหมื่น ไร่เนี่ยนะครับคุณต้องใช้งบประมาณปรับปรุงเท่าไหร่เพราะกปลเขาบอกเขามีงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่งแล้วเขาจะพิจารณาให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนี้
ผู้อำนวยการโครงการชลประทานขอนแก่นนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนชี้แจงเพิ่มเติมในส่วนของ <coughs> การพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ดำเนินการในจังหวัดขอนแก่นโดยภาพรวมในส่วนที่กรมชลประทานรับผิดชอบนะครับ สำหรับการพัฒนาโครงการพระราชดำริในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมา โครงการประตูระบายน้ำน้ำเชิญเนี่ยที่ก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับที่ว่าการรับประโยชน์ประมาณ สองหมื่น ไร่ ปัจจุบันก็ยังมีการใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ต่อมาเป็นโครงการที่อยู่ในขั้นเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อจะของงบประมาณนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่รายการนะครับ คือข้อที่หนึ่งก็คือสถานีสูบน้ำพร้อมระบบส่งน้ำบ้านโพชัยนะครับ งบประมาณที่ตั้งไว้สามร้อยหกสิบล้านนะครับ ตอนนี้เราขอตั้งงบในปี ห้าหกนะครับ ต่อไป อันนี้ก็คือแสดงแผนที่แล้วก็รูปภาพที่เราจะดำเนินการ ในพื้นที่นะครับ การส่งน้ำแล้วก็การจุดที่ตั้งนะครับ อันนี้เป็นของบ้านโพชัยนะครับ เราจะแสดงจุดที่ตั้งแล้วก็พื้นที่รับประโยชน์ ตัวต่อมาตัวที่สองนะครับ สถานีสูบน้ำพร้อมส่งน้ำบ้านหนองนาคำนะครับ ก็ตั้งงบประมาณยี่สิบห้าล้าน อันนี้ทรงรับเป็นพระดำริเมื่อ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ มีความพร้อมด้านแบบ เราจะขอใช้งบกปลปีห้าห้าขณะนี้เราเร่งจะส่งวันการนะครับ เป็นการก่อสร้างระบบส่งน้ำด้วยไฟฟ้านะครับ เพราะงั้นในพื้นที่ต่างๆ ก็จะได้พื้นที่ประโยชน์เยอะ เนื่องจากว่าเป็นท่อส่งน้ำ มีระบบกระจายน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะในแผนที่นี้ก็แสดงจุดที่ตั้งให้ทราบว่าเราตั้งที่ไหนและการสูบน้ำสูบจากแหล่งน้ำไหนนะครับ